สวัสดีครับ หลายคนอาจจะคิดถึงเกม Diablo Immortal นะครับ ได้กลับมาปั้นตัว Crusader ไว้อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีแอบมาปั้น Tempest อีกตัวหนึ่ง จริงๆตัว Tempest เนี่ยนะครับผมไม่ได้เล่นถึงเวล หกสิบ นะ มันมี boost เวล ไม่รู้ว่าสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาหรือว่าอะไรยังไง แล้วผมก็จะปั้น Demon Hunter อีกตัวหนึ่ง ซึ่งไม่รู้จะปั้นให้เสียเวลาทำไม เราไปดูที่ Crusader ที่ผมปั้นค้างไว้ดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรยกเครื่องใหม่ยังไงบ้าง คุณเห็นธงข้างหลังไหมครับธง เอ เอ จาก World of Warcraft นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมกลับมาเล่น Diablo Immortal นะครับ เอาละครับ โอ้โห จัดหน้าอีเวนต์ อันนี้เป็นอีเวนต์ war สำหรับโลกของ World of Warcraft นะครับ ซึ่งผมก็ได้อาวุธอันนี้มาแล้วเป็น skin cosmetic นะครับ ที่ผมได้มาแล้วแหละ นี่ผมก็ใส่อยู่นะฮะ แล้วก็ธง ธงหอดกับธงอาเรียนนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโลกของ World of Warcraft อีเวนต์นี้ก็มาตั้งแต่วันที่อัปเดตตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนและพฤศจิกายนนะครับ เลยต้องบอกว่าผมเท่มากนะครับ เป็นไงล่ะครับ โห ธงอาเรียนที่ผมได้มานะครับ วิธีที่จะได้มันมานะครับ มันทำอีเวนต์อันนี้เลยครับ เป็นอีเวนต์ของ World of Warcraft ครบรอบ ยี่สิบ ปี ก็ collab กับ Diablo Immortal ก็คือทำให้ได้แต้มนะครับ ผมทำไปได้ หกร้อย แต้มแล้วแหละ มันก็จะได้ธงมา หนึ่ง อันก่อน อันนี้ก็ถ้าเก็บเพิ่มผมก็จะได้ธงหอดเพิ่มนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่มันอยู่ได้แค่ สามสิบ วัน แต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่มันหมดแล้วนั้น มันจะค้างนี้เท่ๆไว้ให้ผมไหม อย่างอันนี้ค้างไว้เท่ๆเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามีมัน ส่วนนี้มันก็จะอยู่ได้แค่เนี้ยยี่สิบเจ็ด วันเอง ก็ถือว่าสวยไหม สวยมากผมชอบมากเลยนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลักๆเลยนะครับ ตอนเนี้ยที่ผมเข้ามาก็คืออาวุธมันสามารถใส่ได้สองอัน อ่า หลายคนก็ยังอยากรู้เหตุผลใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงใส่สองอัน มันจะเพิ่ม combat rating ให้เราได้มหาศาลเลยทีเดียวเร็วนะฮะ แล้วก็ยังมีรูนนี้ รูนี้หลายคนสงสัยคืออะไร จริงๆมันคือ rune ที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ไอ้ตรงนี้ผมขอแปะไว้ก่อนนะครับ เพราะผมเพิ่งกลับมาปั้นแล้ว rune มันยังไม่ครบ ไม่ได้อัปเดตอะไรมาก อันนี้ก็เป็น rune ที่แม่งเพิ่งจะ drop ให้ผมตั้งแต่ผมกลับมาเล่นนะครับ โอเค ไอ้ rune พวกเนี้ยเดี๋ยวว่ากันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเพิ่มเติมนะครับ คือ Paragon เป็นไงล่ะ ทุกคนงง ทุกคนงงอ่ะฮะ หน้าตา Paragon ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆดีกว่า ไอ้รูปแบบ format เนี่ยมันยังเหมือนเดิม เราแค่อัพเลือก Active นะครับ การ Active ก็คือเลือกได้เลยว่ามันจะ Active อะไร เรา Active อันใหญ่ได้หนึ่งอันก็คืออันนี้ แล้วเราก็ต้องเลือกเนี่ย เห็นสีเขียวๆไหมครับ คือสิ่งที่ผม Active ลงไปด้านซ้ายนี้ ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกปรับเปลี่ยนบิวสายกันเลยนะครับ มันสามารถรีได้ตลอดเวลา อ่ะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ผมจะมาพูดคุยกันทีหลังนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็สามารถอัพกันได้ตลอดนะครับ จนกว่าจะเวลตันกันเลยกันไปข้างนะครับ ผมก็จะอัพอย่างนี้ไป อัพไปมั่วๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเลือกใช้กันอีกทีนะฮะ โอเค Paragon ที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีอีเวนต์มากมายนะครับที่เล่นก็คือผมรู้สึกว่ามันยกแผงใหม่ได้สนุกสนานกันเลยทีเดียวอ่ะแล้วทำไมมีอะไรซ้อนวะหลังจากที่ผมปั้นตัวนี้นะครับผมก็ เล่นมันมาจนจบ quest หลักอะไรแล้วแหละเดี๋ยวผมจะลง Elder Rift ให้ดู แบบคนจนนะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมยังไม่ได้เติมสักบาทเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมกะว่าจะยังไม่เติมอะไรมันไปพักใหญ่ๆนะครับเพื่อทำคอนเทนต์ว่าเออกลับมาเล่นอ่ะสายฟรีเป็นยังไงบ้างเวลพารากอนของเซิร์ฟตันที่ห้าร้อยกว่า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 นะครับตอนนี้ก็ ถ้าใครอยากรู้บิวก็คอมเมนต์มาสอบถามก็ได้นะครับคลิปหน้าก็อาจจะเป็นบิวสำหรับทุกคนนะครับที่ยังอยู่ที่เฮลสองนะ เออเพราะว่า ผมเพิ่งกลับมาเล่นแต่จริงๆแล้วอ่ะผมให้แคนผมพาเปิดไป ไกลแล้วแหละสำหรับ ตัวเฮลหรืออะไรนี้แล้วก็อัปเดตมาใหม่ผมก็เลย มาอัดให้ทุกคนดูยกเครื่องแผงเฮ้ยยกแผงเครื่องเกือบทั้งหมดเลยผมรู้สึกว่าผมสนุกมากเลยนะกับการที่แบบว่ากลับมาเล่นมันใหม่ในรอบนี้แบบว่าทำให้ผมติดมากขึ้นเลยมันต่างไปจากเดิมมากเลยนะเหมือนเป็นคนละเกมเลยบางอย่างผมลืมไปหมดเลยบิวเดิมๆอะไรเงี้ย Legendary Gem ก็ปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ว่าถ้าเราสายฟรีเราก็จะใช้ในสิ่งที่เรามีนะครับ <laughs> ก็ยังสนุกอยู่สำหรับใครที่ หาเกมเล่นนะครับเล่นได้ทั้งในมือถือใน พี ซี เลยนะครับตัวนี้ก็จักรวาลไดโบ อีกหนึ่งจักรวาลที่ยังสนุกและมันอยู่นะโอ้โหดูโคตรเท่ธงแบกเต็มหลังผมโดนผมโดนผม เอาละครับโหเนี่ยผมปั้น Crusader มาจริงๆผมอยากไปเล่น Tempest มากผมเจอคนเล่น Tempest อย่างโหดเกมอยู่มาได้นานมากนะผมบอกเลย ก็การเติมมีผลไหมตอนนี้ไม่มีผลนะถ้าเกิดเราเล่นแบบ เน้น gameplay คนเดียวเนาะก็ไม่ได้มีผลอะไรที่เราจะตามชาวบ้านเขาไปทันแต่เติมแต่คนที่เติมเนี่ย มันเติมเอาสนุก มันเติมเอาแบบเชี่ยมันต้องมีของมันต้องมีอะครับของมันต้องมีพวก skin แฟชั่นเงี้ยโหปรับเปลี่ยนมาใหม่สวยมากนี่เราก็ได้ลง Elder Rift ไปให้ดูแล้วนะครับก็ skill build ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียว เราไปกันต่อนะครับที่ Eternal War นะครับเป็นอีเวนท์ที่ผมชอบมาก ผมจะพาไปดูการต่อสู้ของ ชาว เอ็กซ์ลอตนะครับเราจะไปตี Lich King กันอ่า Lich King ในที่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับใครที่เล่น World of Warcraft นะครับเราเจอ Lich King ใน Diablo Immortal เราก็ต้องหาปาร์ตี้สำหรับอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่แบบหาตี้ไม่ได้นะครับจริงๆตอนนี้มันมีระบบที่แบบว่าเป็นตี้ตี้บอทนะครับเขาจะมีบอทมาให้เล่นกับเราด้วยนะสำหรับการเล่นคนเดียวอ้าวไปสิครับวัยรุ่น นะครับตี้มันก็ยังมีอยู่นะครับไม่ได้หายากขนาดนั้นคนมันยังเล่นอยู่ นะฮะเซิร์ฟเวอร์ Enigma นะครับไป ทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหโอ้บอกเลยว่าแรง บอกเลยว่าแรงมากพี่น้อง โอ้โหผมจะรอดไหมเนี่ย ครับเรามี พารากอนสี่ร้อยแบกอยู่นั่นเองนะครับไม่ต้องห่วง <laughs> อือหือแตกยังไว้เลยครับ มาแล้วเราไปเจอกับลิทคิงนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ธงนะผมแนะนำก็ มาลงลิทคิงเนี่ยครับวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้แต้มมันนั้นมันจะอัพเพิ่มนะครับ โห แต่แต่ถ้าถามว่าโหดไหมผมบอกเลยว่าลิทคิงโหดนะครับ คือต้องมีอย่างน้อยต้องมีตัว เลเวล เท่าไหร่วะห้าร้อยป่ะห้าร้อยสักสองตัวตัวสองตัวครับถึงจะดีถ้ามาแบบบางๆผมก็เละเป็นขี้ครับ ใช้เวลาตีชนะได้ไหมถามว่าชนะได้ไหมชนะได้แต่ใช้เวลาตีครับ อันนี้หลบหลบหลบหลังหินนะอ้าวนี่ขนาดหลบหลังหินนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราเกิดใหม่ตรงนี้ได้มันเกิดใกล้ๆนะ เลือดเราจะลดน้อยครับถ้าหลบหลังหินอ่าเห็นไหม ผมระยะไกลเลยแล้วกัน โอ้โหตีเข้าหมื่นสองหมื่นเขาตีกันเป็นล้านแล้ว <laughs> เขาตีกันเป็นเกือบแสนเป็นล้านวะผมเคยเห็นอยู่ นี่ผมใช้จอยเล่นด้วยนะการใช้จอยเล่นก็โคตรดีวะ เดด ถ้ามาก็แบบคนโหดๆอ่ะผมให้แบบแป๊บเดียวเองตอนผมเล่นอ่ะ ตัวเนี้ยจบไม่ถึงนาทีเองมันปุ๊บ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 ทำรอบได้ดี อ่าแล้วเราก็จะได้กล่องครับกล่องนี้มันจะได้อะไรมันจะได้ transmog ครับ มันจะสุ่ม transmog ออกมาให้ผม ผมได้ transmog มาบ่อยมากไอ้กล่องเมื่อกี้ คือถ้าโดยปกติแล้วก็จะทำรอบไปแต่ผมออกไปก่อนนะกันนะ เดี๋ยวค่อยมา solo event เองคนเดียวอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้กล่องนี้มาครับนี่กล่องกล่องกล่องไหนวะ อ่ากล่องนี้เปิดได้อะไรไม่ได้อะไรถ้าเปิดได้มันจะได้เป็นอันนี้ครับพวก transmog event เนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ได้นานไหมแต่ก็สวยอยู่ครับมันจะเป็น transmog event event ที่เราลงเมื่อกี้มันก็จะได้แต้มอะไรพวกนี้นะครับไอ้แต้มพวกนี้มันก็จะมาอัพเวลตอนนี้ผมเกินมาห้าร้อยแล้วเนี่ย เนี่ยผมไปหกร้อยแล้วเหรอหกร้อยห้าสิบก็ทำตามอันนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นแมตช์ พี วี พี ที่เราไปเล่น เออที่เราไปเล่นได้เราก็จะได้แต้มพวกเนี้ยเนี่ยได้แต้มได้แต้มก็มันก็จะเอินให้เรา เป็นผลพลอยได้นะครับกับอันนี้พวกรางวัล อันเนี้ยผมยังไม่ได้ไปลงกับพวกรางวัลพวกเนี้ยผมทำเคลียร์หมดแล้ว นะฮะสำหรับ World of Warcraft อ่าแล้วก็มันจะมีพวก skin skin กระดานอะไรเงี้ยโคตรสวยผมบอกเลยดูดิ ดูดิแล้วคุณไม่เสียตังค์ได้ไงอ่ะ แต่ผมไม่เสียไง ผมไม่มีตังค์ <laughs> เอาละครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องก็จะอัปเดตเรื่อยๆ มี map เพิ่มมานะครับ เลยมี map ที่ผมยังไม่ได้นี่ นี่พวกนี้มันก็จะเปิดนี่พวก map map พิเศษ มีอีเวนท์ที Lich King บุก Diablo Immortal นะครับ ส่วน Hell อะไรพวกเนี้ย ผมก็อัพมาหมดแล้วเพราะว่ามี clan พาแบกนะครับ ก็ดันดันไว้ให้ก่อนเราก็ไปเล่นไปดูดไปเวลอะไรได้ การเปิดไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้เราได้อันนี้เพิ่ม อ่า ส่วนเรื่องบิวถ้าใครอยากรู้บิวอะไรของผมก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาเจอกันนะครับ กับอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นี้ก็กลับมาเล่นสนุกสนุกกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์สอบถามกันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดสำหรับคุณผู้ชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ